หนังสือชุดบ้านเล็กเล่มที่สี่ บ้านเล็กริมห้วย โดยลอร่า อิงกัลล์ ไวล์เดอร์ สุคนธรสแปลเรียบเรียง อ่านโดยแสนหวาน บ้านเล็กริมห้วย ตอนที่ สามสิบห้า เฝ้าบ้าน ตอนนี้ในเวลากลางวัน พ่อขับเกวียนขึ้นล่องไปตามริมลำธารพัมคลีก ขนซุงมากองไว้ข้างประตูเรือนอีกตั้งหลายเที่ยว พ่อโค่นต้นพลัม ต้นวินโล และต้นคอตตอนวูดต้นแก่ๆลง ปล่อยต้นเล็กๆไว้ให้มันเติบโตต่อไป พ่อลากขนเอามากองไว้ แล้วก็ผ่าเป็นฟืนสำหรับใส่เตาผิง จนกระทั่งมีฟืนกองใหญ่ พ่อเอาขวานด้ามสั้นๆเหน็บเข้ากับเข็มขัด อุ้มกับดักสัตว์เอาปืนพาดบ่า แล้วก็เดินขึ้นไปทางต้นลำธารพลัมคลีกจนไกลลิบ ไปวางกับดักตัวหนูน้ำ ตัวมิง ตัวนาก และสุนัขจิ้งจอก ค่ำวันหนึ่ง ตอนที่กำลังรับประทานอาหาร พ่อเล่าว่าไปพบถิ่นที่ตัวบีเวอร์อาศัย แต่พ่อไม่ได้วางกับดักมัน เพราะมีตัวบีเวอร์เหลือน้อยเต็มทีแล้ว พ่อพบสุนัขจิ้งจอก ได้ยิงมัน แต่พลาดไป ไม่ได้ซ้อมมือเสียนาน ชักจะเรื้อ ที่นี่ดินมันดีหรอก เสียแต่ไม่ค่อยจะมีสัตว์ให้ยิง ทำให้คิดถึงทางตะวันตกนู่นที่ ที่ไม่มีโรงเรียนจะให้ลูกเรียนหนังสือนะหรือคะชาว แม่ว่า ถูกแคโรไลน์ ถูกอย่างที่เธอเคยพูดถูกเสมอมา พ่อตอบ ฟังเสียงลมสิ พรุ่งนี้คงจะมีพายุใหญ่แน่ๆ แต่วันรุ่งขึ้น อากาศกลับสงบสบาย ราวกับฤดูใบไม้ผลิ อากาศอุ่น ลมสงบ แดดส่องสว่าง ตอนสายๆ พ่อกลับเข้ามาในบ้าน เรารีบรับประทานอาหารกลางวันกันเสียแต่เนิ่นๆแล้วเดินไปเที่ยวในเมืองกันดีกว่า พ่อชวนแม่ วันนี้อากาศดีเหลือเกิน เธอไม่น่าจะอยู่แต่ในบ้านเลย พอถึงฤดูหนาวเข้าจริงๆ จะต้องแกร่วอยู่ในบ้าน นานเกินต้องการเสียอีก แต่ลูกๆล่ะคะ แม่แย้ง เราพาแครี่เดินไกลๆอย่างนี้ ไม่ไหวแน่ โอ้ย พ่อหัวเราะเยาะแม่ เดี๋ยวนี้แมรี่กับลอร่าเขาเป็นผู้ใหญ่พอแล้ว เขาเลี้ยงน้องไว้ให้เราได้หรอก เพียงครึ่งวันเท่านั้นเอง จริงๆจ้ะแม่ เราทำได้จ้ะ แมรี่รับรอง และลอร่าก็อาสาด้วย จริงจ้ะ เราทำได้ สองพี่น้องมองดูพ่อกับแม่ออกเดินทางจากบ้านไปอย่างร่าเริง แม่น่าเอ็นดูเหลือเกิน ห่มผ้าคริสต์มาสสีน้ำตาลสลับแดงผืนนั้น สวมหมวกถักสีน้ำตาล มีเชือกผูกไว้ที่ใต้คาง แม่เดินซอยเท้าทีๆ แงนหน้าขึ้นคุยกับพ่ออย่างแช่มชื่นเบิกบาน จนลอร่าคิดว่า แม่นี่ช่างเหมือนนก แล้วลอร่าก็กวาดเรือน ส่วนแมรี่เก็บถ้วยชามบนโต๊ะอาหาร แมรี่ล้างชาม ลอร่าเป็นคนเช็ด แล้วเอาไปเก็บเข้าตู้ ทั้งสองคนช่วยกันเอาผ้าปูโต๊ะตามหมากรุกสีแดงไปปูโต๊ะ ต่อจากนั้นก็เป็นเวลาว่างตลอดบ่าย จะทำอะไรก็ได้ตามใจชอบแรกทีเดียวตกลงกันว่าจะเล่นตั้งโรงเรียน แมรี่บอกว่า แมรี่จะต้องเป็นครู เพราะว่าโตกว่าเพื่อน ยิ่งกว่านั้นยังรู้หนังสือมากกว่าใครๆด้วย ลอร่าทราบดีว่าเป็นความจริง ดังนั้นแมรี่จึงเป็นครู แล้วก็พออกพอใจมาก แต่ไม่ช้า ลอร่าก็เบื่อ ไม่อยากเล่นเอาอย่างนี้ดีกว่า ลอร่าบอก เราสองคนนี่แหละ เป็นครูสอนหนังสือให้แครี่ ช่วยกันจับน้องแครี่นั่งบนไม้ยาว แล้วถือหนังสือกางไว้ตรงหน้าแก ทั้งสองคนพยายามอย่างดีที่สุด แต่แครี่ไม่ชอบใจ แกไม่ชอบจำตัวหนังสือ ดังนั้นจึงต้องเลิกสอน เอ๊ะ ลอร่าว่า เล่นดูแลบ้านช่องกันดีกว่า ก็เราดูแลบ้านช่องอยู่แล้วเวลานี้ แมรี่พูด แล้วจะต้องเล่นทำไมกันอีก บ้านช่องดูโล่งโถง เงียบเชียบ เพราะแม่ไม่อยู่ แม่เป็นคนเงียบขรึมและนุ่มนวล ไม่เคยทำเสียงดังเอะอะอะไรเลย และมาตอนนี้ ทั้งบ้านดูเหมือนจะเงี่ยหูคอยฟังเสียงแม่ ลอร่าออกไปข้างนอกคนเดียวตามลำพัง แต่ออกไปเพียงครู่เดียวก็กลับเข้ามา บ่ายวันนั้น ดูเวลาช่างเชื่องช้า ยืดยาวนมนานเสียเหลือเกิน ไม่มีอะไรจะทำเสียด้วย แม้แต่แจ็คก็เดินไปเดินมาไม่อยู่เป็นสุขได้ มันร้องจะออกไปข้างนอก แต่พอลอร่าเปิดประตูให้ มันกลับไม่ไป มันนอนลง แล้วก็ลุกเดินไปรอบๆห้อง มันเข้ามาหาลอร่า แล้วมองดูหน้าเธอ อย่างตั้งอกตั้งใจจริงจัง อะไรหรือแจ็ค ลอร่าถามมัน มันจ้องหน้าเธอเขม็ง แต่เธอก็ไม่เข้าใจ มันก็ทำท่าจะหอน อย่าแจ็ค ลอร่ารีบบอกห้ามมันทันที ฉันกลัวน่ะ มีอะไรที่ข้างนอกหรือยังไงนะ แมรี่ชักจะสงสัย ลอร่าวิ่งออกไปข้างนอก แต่พอถึงขั้นบันได แจ็คก็คาบกระโปรงเธอดึงให้เข้ามา ที่ข้างนอก หนาวเจี๊ยบ ลอร่าจึงปิดประตู ดูสิ ลอร่าบอก แดดมืดเชียว ตั๊กแตนกลับมาอีกหรือยังไงนะ ตั๊กแตนอะไร จะมาหน้าหนาวจ้าแม่เป็ด แมรี่ว่า ฝนอาจจะตกก็ได้ เธอน่ะสิเป็ด ลอร่าย้อน หน้าหนาวฝนตกมีหรือ ถ้างั้นก็หิมะเอ้า มันต่างกันเสียเมื่อไหร่ แมรี่ชักโกรธ ลอร่าก็เดือดเหมือนกัน เกือบทะเลาะกันต่อไปแล้ว แต่ทันใดนั้น แดดก็มืดมิดไปหมด ทั้งสองคนวิ่งไปมองดูทางหน้าต่างในห้องนอน เมฆดำมีฝอยขาวๆอยู่ข้างใต้ กำลังลอยลิ่วๆมาโดยเร็ว จากทางตะวันตกเฉียงเหนือ แมรี่กับลอร่าไปชะโงกมองที่หน้าต่างด้านหน้า เป็นเวลาที่พ่อกับแม่ควรจะกลับมาถึงบ้านแล้ว แต่ยังมองไม่เห็นวี่แววเลย อาจจะเป็นพายุฝนน้ำแข็ง แมรี่พูด อย่างที่พ่อเล่าให้เราฟัง ลอร่าต่อ ทั้งสองคนมองดูตากัน อากาศขมุกขมัวเป็นสีเทาทั่วไป ทั้งสองคนนึกถึงเรื่องของเด็กที่หนาวจนแข็งตายนั้น หีบใส่ฟืนไม่มีฟืนเหลืออยู่เลย ลอร่าพูด แมรี่ฉวยตัวลอร่าไว้ ไม่ได้ แมรี่ว่า แม่สั่งไว้ว่า ถ้ามีพายุ เราจะต้องอยู่แต่ในเรือน ลอร่าสะบัดตัวหลุด และแมรี่ก็พูดต่อว่า แล้วแจ็คมันก็ไม่ยอมให้เธอออกไปด้วย เราจะต้องขนฟืนเข้ามาเสียก่อนที่พายุมันจะมาถึงที่นี่ ลอร่าบอก เร็วเข้า ได้ยินเสียงแปลกประหลาดในสายลม เสียงเหมือนคนร้องวีดวีดดังมาไกลๆ ทั้งสองคนห่มผ้าห่ม เอาเข็มกลัดเล่มโตกลัดไว้ที่คาง แล้วก็สวมถุงมือใหญ่ ลอร่าเสร็จก่อน เธอบอกแจ็คว่า เราจะต้องไปขนฟืนแจ็ค ดูเหมือนมันจะเข้าใจ มันวิ่งออกไปกับเธอ และยืนชิดติดอยู่กับขา ลมหนาว หนาวยิ่งกว่าสายน้ำแข็งไปเสียอีก ลอร่าวิ่งไปที่กองฟืน ขนฟืนขึ้นใส่แขนจนเต็มหอบ แล้ววิ่งกลับมา มีแจ็ควิ่งตามมาติดๆ เธอเปิดประตูไม่ได้ เพราะมือหอบฟืนอยู่ แมรี่ต้องเปิดให้ ทั้งสองคนก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี เมฆดำกำลังเคลื่อนที่เข้ามาอย่างรวดเร็ว ทั้งสองคนจะต้องขนฟืนเข้ามาให้ทันก่อนพายุจะมาถึง แต่ไม่สามารถจะเปิดประตูขณะที่หอบฟืนมาเต็มอ้อมแขนอย่างนี้ เปิดประตูทิ้งไว้ก็ไม่ได้ เพราะความหนาวจะเข้ามา หนูเปิดประตูให้ก็ได้ น้องแครี่บอก ไม่ได้หรอก แมรี่บอก ได้น่ะ แครี่พูด แล้วเอื้อมมือทั้งสองขึ้นไปจับลูกบิดหมุน แกทำได้ แครี่โตพอจะเปิดประตูได้แล้ว ลอร่ากับแมรี่รีบขนกันอย่างเร็วจี แครี่เปิดประตู พอเข้ามาแล้ว แกก็ปิด แมรี่ขนได้หอบโตกว่าลอร่า แต่ลอร่าเร็วกว่า ขนมาใส่หีบ จนเต็มหีบใส่ฟืน แล้วหิมะจึงตก หิมะตกลงมาอย่างกระทันหัน หมุนติ้วติ้วเป็นวงวง แต่หิมะนั้นเล็กมาก แข็งเหมือนเม็ดทรายไม่มีผิด มันโดนหน้าลอร่าอย่างแรง แล้วก็ติดอยู่อย่างนั้น พอน้องแครี่เปิดประตู หิมะก็หมุนคว้าง ปลิวสู้เข้ามาในเรือน เป็นกลุ่มเมฆสีขาว ลอร่ากับแมรี่ลืมไปว่าแม่สั่งให้อยู่แต่ในเรือนเมื่อมีพายุ ทั้งสองคนลืมทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะมัวแต่จะขนฟืน ต่างคนต่างวิ่งกันวุ่นวายสับสน กลับไปกลับมา ขนเอาฟืนเข้ามาทีหนึ่งทีหนึ่ง มากมายเท่าที่จะหอบไหว ต่างกองไว้รอบหีบใส่ฟืน และรอบเตา เอาไปกองไว้ที่ข้างฝาอีกกองหนึ่ง แล้วก็ขนมาสุมๆไว้ จนเป็นกองใหญ่ขึ้น สูงขึ้นทุกทีทุกที วิ่งชนประตู แล้ววิ่งไปที่กองฟืน หยิบไม้ฟืนขึ้นวางซ้อนบนแขน วิ่งไปที่ประตู ประตูเปิด เอาหลังกระแทกประตูปิด แล้วก็ทิ้งฟืนลงดังโป๊กโป๊กโป๊ก แล้ววิ่งกลับไปใหม่ ออกไปข้างนอกตรงที่กองฟืน แล้วก็วิ่งหอบแห้งๆกลับมาใหม่ แทบจะมองไม่เห็นกองฟืนแล้ว เพราะหิมะฟุ้งเป็นสีขาวเต็มไปหมด หิมะปลิวจากบนกองฟืน มองเกือบไม่เห็นตัวบ้านแล้ว แม้แต่แจ็คก็เป็นเพียงก้อนสีมัวมัววิ่งหย่อยๆอยู่ข้างตัว หิมะที่แข็งปะทะใบหน้าจนแสบ ลอร่าปวดแขน แล้วก็หอบฮักๆจนซี่โครงบาน ตลอดเวลาเธอคิดแต่ว่า โอ้ พ่ออยู่ที่ไหน แม่อยู่ที่ไหน แล้วก็รู้สึกว่า เร็วเข้า เร็วเข้า แล้วก็ได้ยินแต่เสียงลมโหยหวน กองฟืนทั้งกองหายไปหมดแล้ว แมรี่เก็บมาได้อีกสองสามท่อน ลอร่าก็เก็บได้อีกสองสามท่อน แล้วก็ไม่มีเหลืออีก ทั้งสองคนวิ่งมาที่ประตูพร้อมกัน แล้วลอร่าเปิดประตู แจ็คก็กระโจนเข้าไปก่อน แครี่อยู่ที่หน้าต่างหน้าบ้านกำลังตบมือและตะโกนกรีดกรีดลอร่าทิ้งไม้ฟืนลง และหันกลับมาก็พอดีเห็นพ่อกับแม่ วิ่งพรวดพราดออกมาจากกลุ่มหิมะที่ฟุ้งเป็นหมอกขาว พ่อฉุดมือแม่ ทั้งลากทั้งพยุงให้แม่วิ่ง ทั้งสองคนวิ่งโถมเข้าประตูมา ปิดประตูโครมแล้วก็ยืนหอบ หิมะคลุมตัวเต็มไปหมด ไม่มีใครพูดอะไรเลย ขณะที่พ่อและแม่ มองดูลอร่ากับแมรี่ ผู้ซึ่งยืนนิ่ง ก็มีหิมะคลุมบนผ้าห่ม และถุงมือขาวโพลนไปหมด ในที่สุดแมรี่ก็พูดด้วยเสียงกระซิบแผ่วๆว่า เราออกไปข้างนอกเวลาที่มีพายุจ้ะแม่ เราลืมไป ลอร่าก้มหน้างุดและพูดว่า เราไม่อยากจะเอาโต๊ะเก้าอี้มาสุมไฟจ้ะพ่อ แล้วก็จะหนาวจนตัวแข็ง เออ ตายจริง พ่อว่า นี่ขนเข้ามาจนหมดกองทีเดียวหรือ ฉันผ่าเอาไว้ให้พอใช้ไปได้ตั้งสองสามอาทิตย์ ขนเข้ามาจนหมดเกลี้ยงเชียวหรือนี่ ที่ในห้องนั้น ฟืนกองสุมกันเป็นกองใหญ่ระเกะระกะ หิมะละลายไหลเลอะไปทั้งห้อง และไหลเป็นทางไปที่ประตู ซึ่งมีหิมะกองอยู่ไม่ละลาย แล้วพ่อก็หัวเราะดังก้อง ยิ้มอันอ่อนหวานละมุนละไมของแม่ฉายมาที่แมรี่และลอร่า ทั้งสองคนทราบดีว่า พ่อและแม่ ยกโทษที่ขัดคำสั่งให้แล้ว เพราะสองคนนี้ฉลาดพอที่จะขนฟืนเข้ามา แต่ที่จริงแล้วไม่จำเป็นจะต้องขนมามากอย่างนี้ บางทีในไม่ช้านี้ ทั้งสองคนนี้ก็จะโตพอที่จะไม่ทำอะไรผิดผิดพลาดพลาด แล้วก็จะตัดสินใจได้ถูกว่าจะทำอะไรอย่างไร จะได้ไม่ต้องคอยคำสั่งพ่อและแม่อีกต่อไป ทั้งสองคนช่วยกันจัดแจงปลดผ้าห่มและถอดหมวกให้แม่ เอาไปปัดหิมะออกและไปแขวนผึ่งให้แห้ง พ่อรีบออกไปที่คอกสัตว์อีก เพื่อทำงานประจำวันเสียให้เสร็จ ก่อนที่พายุจะรุนแรงยิ่งไปกว่านี้ แล้วขณะที่แม่นั่งพัก ทั้งสองคนก็ช่วยกันเรียงไม้ฟืนนั้นให้เรียบร้อยตามที่แม่บอก แล้วก็กวาดและเช็ดพื้นห้อง บ้านก็เรียบร้อยน่าสบายอีก กาน้ำชาเดือดดังพรุ่งๆ ไฟส่องแสงออกมาจากช่องเหนือเตาไฟ หิมะปลิวหวิวหวิวมากระทบหน้าต่าง พ่อกลับเข้ามา นี่ได้นมมานิดเดียวเท่านั้นเอง ลมมันพัดกระชอกออกไปจากถังเสียเกือบหมด แคโรไลน์ พายุครั้งนี้ร้ายแรงเหลือเกิน อะไรอยู่ข้างหน้าต่างเพียงนิดเดียวก็มองไม่เห็น ลมพัดมาจากทุกทิศทุกทางพร้อมๆกัน ฉันคิดว่าฉันเดินอยู่บนทางเดินแท้ๆ แต่มองไม่เห็นตัวเรือนเลย แล้วก็เออ พอดีชนเข้ากับมุมเรือน ถ้าเดินเฉไปทางซ้ายอีกฟุตเดียว ก็เป็นอันว่าไม่ได้กลับเข้ามาในบ้านนี้ได้ละ เช้า แม่ร้อง ไม่ต้องกลัวแล้วตอนนี้ ถ้าหากว่าเราไม่ได้วิ่งมาตลอดทางตั้งแต่ในเมืองมาจนถึงนี่ ให้ทันก่อนพายุละก็ แล้วพ่อก็ทำตากระพริบที เอามือขยี้ผมแมรี่ และดึงหูลอร่า ดีใจเหลือเกิน ที่ไม้ฟืนมันเข้ามาอยู่ในบ้านเสียก่อนเรามาถึงแล้ว